จริง เรียบร้อยนอนหันหลังให้กันไม่สนใจกัน มันคิดได้หมดแหละคนมันเริ่มคิดแล้วว่าไอ้ห่าเอ้ยกู เป็นอะไรหรือเปล่ากดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม กูไม่ดีตรงไหนวะอย่างนี้เขาก็เริ่มจับแหละผู้ชายก็เริ่มจับหาทางจับแล้วว่า หรือว่ามึงไปมีคนใหม่หรือเปล่าไปคุยกับใครไหมนู่นนี่นั่นเห็นไหม พอเกิดการซักถามเกิดการอะไรเนี่ยมันก็เกิดการทะเลาะกัน ทะเลาะกันนู่นนี่นั่น แล้วจะไปอ้างบอกว่า ว่าทางนี้ไปมีทางโน้นทางนี้มันอ้างไม่ได้ นี่แหละ FC แล้วเขาก็เลยพอได้จังหวะนะครับ บอกว่าอ้าว ตอนนี้ยังไม่สบายใช่ไหมอยากจะไปอยากจะมี คนอื่นใช่ไหม ก็เอาเงินไป เอาเงินให้ไป เอาพอได้เงินไปก็โอ้ วันนี้เมียกูดีดีขนาดนี้เอาเงินให้กูไปเที่ยวนี่นะ <laughs> เขาก็คิดว่าโอเคที่สุดแล้วเอาเงินให้ไปเที่ยวอ่ะนะ ให้ไปเที่ยว 4,000 นะครับให้ไปเที่ยว 4,000 เขาก็โอเค เขาก็ไปสินะ ไปพามาเลยนะครับไปพามาเลยคืนนั้นนะครับ พามาปุ๊บเข้าล็อกเลยคราวนี้ FC นะเข้าล็อกเลย หาว่าทางนี้มีปัญหานะครับไปมั่วกับคนอื่นไปเอาคนอื่นมานอนไปนู่นนี่นั่นแม้ดูถูกเหยียดหยามกันทนไม่ได้รับไม่ได้เขาว่างั้น ดำเนินการก็คือยอมไม่ได้ ต้องเลิกให้ได้เห็นไหม เนี่ยเรื่องแค่นี้ก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณก็ให้เงินเขาไปเที่ยวนะ <laughs> พอเขาไป คุณก็มาหักหลังเขานะครับ มาเล่นงานเขามาเลิกเขาอย่างเงี้ย FC ลองคิดยังไง FC มันก็เข้าล็อกเลยคือแผนมันเข้าไง นี่ไง FC แอดก็สงสัยเอ๊ะคนเรานี่นะ คือเรื่องพวกนี้ถ้าคือสมมติว่าเขาไม่ได้ผู้หญิงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็ผู้ชายไปเที่ยวเองเนี่ยแล้วก็พาไปเที่ยวมา เขาจะไม่เลิกง่ายๆหรอกแอดพูดได้เลยถ้าคนเรานะไม่เลิกครั้งเดียวเนี่ยเขาไม่เลิกหรอก เขาไม่เลิกหรอกเพราะว่า เขาไม่ได้ไปทำตลอดถูกไหมก็ทำก็เพราะอะไรก็เพราะว่าคุณไม่ได้ ให้เขานอนด้วยนี่คือปัญหานะครับพอเขาไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้กูก็ไปหาเรื่องเขาอย่างนี้ แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วเข้าไปเนี่ยผู้หญิงทั่วไปเนี่ย แค่ครั้งเดียวเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเลิกเรื่องพวกนี้หรอกนะเอาจริงมัน คือครั้งแรกเนี่ย มันต้องให้อภัยกันถูกไหม อย่าหาว่าจับได้นู่นเนี่ยมันไม่ใช่ ที่แอดรู้มาก็คือแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเอง ครั้งเดียวก็ตัดสินเลยครับโอ้โหแม่งโหดเหี้ยมมาก จับได้ครั้งเดียวนี่ตัดสินเลยเขาว่างั้น แล้วก็เข้าล็อกเลย ทำเป็นไม่ยอมนู่นนี่นั่นเห็นไหม แผนเลยล่ะแอดเชื่อเลยว่าเป็นแผนแอดกล้าเชื่อในเรื่องนี้เป็นแผนการ แล้วก็เข้าล็อก สุดท้ายก็ต้องนะแตกแยกกันไป แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็ เข้ามาสู่ระบบนี้แล้วเห็นไหม ตอนแรกคิดว่าจะไม่ให้มีใครรู้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็ความลับไม่มีในโลก FC ความลับไม่มีเขาระแคะระคายกันมานานแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครไง ก็ระแคะระคายว่าได้ข่าวว่าคุยกับคนนู้นได้ข่าวคุยคนนี้ตอนแรกคิดว่าคุยกัน ทาง ภาคกลางตอนล่างเขาคิดว่าอย่างนั้นเขาคิดว่าอย่างนั้นเลย สงสัยจะเป็นคนนั้นที่มีเรื่องมีราวที่ฟ้องร้องนะเขาตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนนั้น สงสัยกันมานานแล้ว แต่พอเอาไปเอามาเอ้ามันไม่ใช่คนนั้นนี่ใช่ไหม กลับตาลปัตรอ้าว เป็นคนกทมนี่นะ <laughs> นะเอ๊ะก็งงเลยนะครับ แสดงว่า ไอ้จมูกน่ะนะครับ ที่เขาติดตามมาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงนะ คนเราเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุถูกไหมล่ะที่จะเอามาคุยเนี่ยมันต้องมีสาเหตุมีมูลเหตุมีหลักฐานมีอะไรตอนหลังนี่ก็มีเป็นหลักฐานนี่ก็ชัดเจนเลย เขาก็ยอมรับ เห็นไหมเขาก็ยอมรับว่าคุยกันมานานแล้วคุยกันมาแล้ว เราก็ต้องถามว่า คุยกันมา ก่อนหรือหลังเลิก ก่อนเลิกหรือหลังเลิก นี่คือปัญหา FC นี่แหละตรงนี้นะแอดว่าเนี่ยน่าจะเป็นก่อนนะ แอดเดานะน่าจะเป็นก่อน อันเนี้ยก็ไม่ดีแล้ว บอกได้เลยว่าคุณไปทำอย่างนี้คุณก็ไม่ดีแล้ว ถูกไหมคุณไม่มีความซื่อสัตย์ถูกไหมล่ะ แล้ว พอเวลาเขาทำบ้างเนี่ยคุณก็หาว่า เขาไปมีนู่นมีนี่ เอาทองคำให้กำลังใจขอบคุณมากครับผม ไปมีเล็กมีน้อยเห็นไหมก็เล่นงานเขา แต่แอดว่าการทำเรื่องพวกนี้แอดว่า เขาสร้างสถานการณ์มากกว่า ในเมื่อคุณก็มี ใช่ไหมคุณจะมาโกรธอะไรเขา <laughs> ถูกไหมคุณก็ยังมีเลย คุณยังไปคุยกับคนอื่นได้เลยแล้วคุณจะไปโกรธอะไรเขาถูกไหมมันแล้วก็ คนเราเนี่ยคนเราถ้ามันรักกันเนี่ยยังไงมันก็ให้ มันให้อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยคุณไม่ให้เขา แล้วคุณจะมาอ้างอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ผู้หญิงนะถ้ารักใครสักคนเขาให้หมดแหละทุกอย่าง เขาทุ่มเทให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าอะไร สะกิดเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น ได้เมื่อนั้นเขาโอเคเดี๋ยวเพราะเขารักนี่ แต่ถ้ามันไม่รักสังเกตง่ายๆไม่ยากหรอก FC มันจะหันหลังมันจะไม่ให้อยู่ใกล้เลยไม่ให้โดนตัวเลย <laughs> ไปนอนนู่นที่อื่นนู่นอย่างเงี้ย เห็นไหม อย่ามาใกล้นะ หงุดหงิด เห็นไหม แล้วก็มีปัญหามีอะไรก็ทะเลาะกันตลอดมีปัญหานู่นก็ทะเลาะชวนทะเลาะชวนทะเลาะอยู่เรื่อยๆ ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความรำคาญแล้วก็จะหาวิธีการ แยกย้ายจากกัน มันก็สรุปสุดท้ายก็ต้องมาในรูปแบบนี้เห็นไหม นี่ถามว่าใครผิดตอนแรกเนี่ยต้องถามว่าใครผิด ถ้าเขาคุยกันก่อนเลิกเนี่ย เขาผิดแน่ เขาผิดแน่ คุณไม่ต้องไปอ้างเลยล่ะเขาผิดแน่เพราะว่าคุณคุยก่อน ไม่ใช่ว่าเลิกแล้วมาคุยก็คงไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ <laughs> เขาบอกเขาคุยกันมาหลายปีแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ระแคะระคายกันมาแต่นานแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครแค่นั้นเอง อันนี้ก็ชัดเจนนะครับแอดบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาน่าจะมีการวางแผนคราวนี้เขาชอบวางแผนแล้ว วางแผนทุกเรื่อง วางแผนทุกอย่างอะเรื่องราวต่างๆก็วางแผนเอาไว้ตลอดเลยนะครับว่า จะวางยังไงจะไปยังไงจะหาวิธียังไงนู่นนะแต่อย่าลืมนะ คุณทำอะไรกับใครไว้ยังไงเนี่ยอันนั้นมันจะตอบสนอง รับรองว่างานเนี้ย คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่แอดเชื่อได้นะว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆกับคนนี้นะ ไม่สมหวังเอาง่ายๆไม่สมหวังแน่ๆเพราะหนึ่งอุปสรรคเขามีรออยู่แล้วเนี่ยอุปสรรคคือใครนะครับ บ้านใหญ่ไง <laughs> แล้วก็ไม่มีใครเชื่อเลยการวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อเลยว่าบ้านใหญ่จะรู้ เขาไม่มีใครเชื่อ เพราะว่า ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่น่าเป็นไปได้ถ้าเขาจะยอมง่ายๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไง มันไม่มีฮึดฮัดเลยเหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้ แล้วเขาไม่ถ้าเกิดเขาป่วยอย่างเงี้ยนอนติดเตียงเงี้ยหายใจประงาบประงาบเนี่ยโอเคมันก็เป็นไปได้อย่างนั้นเราก็จะเชื่ออยู่ แต่อันนี้มันไม่มีเขาก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมไม่มีอะไรปัญหาอะไร ใช่ไหม แล้วฟังความฝ่ายเดียวก็คือฟังพูดฝ่ายเดียวด้วย ความน่าเชื่อถือเลยไม่มี ฟังใครไม่ฟังไปฟังไอ้ทีมนี้พูดนี่ นะ มันไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเขา หลอกเรามาไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ใช่สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรนะพระจิ๊บแอดบอกได้เลยเอาจริง ทำไว้ กับอดีตก็เยอะไม่ใช่น้อยนะทำไว้กับอดีตก็เยอะนะ เล่นงานเขาเยอะแล้วก็วางแผนให้เขาเลิกลาเนี่ยจริงๆเรื่องนี้นะแอดบอกได้เลยว่า มันเป็นการวางแผนอยู่แล้ว เขาเสียรู้เพราะวางแผนนี่โดนแผน เล่นงานแบบนี้ ก็คือ ลักษณะเนี่ย ให้เงินเข้าไปอย่างเงี้ย พอเข้าไป แล้วก็หาว่าเขา นอกจงนอกใจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ FC คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่า คุณไม่ได้ให้อะไรเขาเลยก็คือเวลาเขาจะมี something wrong ด้วยคุณก็ไม่ให้เขา3 เดือน4 เดือน5 เดือนก็ไม่ให้ คนละมุม <laughs> โดนตัวเหมือนโดนทรายเสกร้อนไปหมด ถามว่าเป็นผู้ชายเขาไม่พอใจเขาสงสัยไหมเขาสงสัยสิแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ไง ใกล้ก็โดนทะเลาะนะครับ ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเห็นไหม คนเรากว่าจะปั้นอารมณ์ขึ้นมาได้เนี่ยทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยมันก็ ไม่อยากคุยด้วยแล้วนะ นอนใครนอนมันตอนหลังๆก็ ไอ้ขานี้อดีตนี่เขาก็มานอนในสวนยางเลย แยกกันนอนเลย เห็นไหม ก็เพราะอะไรนอนบ้านไม่ได้ พวกไม่ให้ใกล้ นอนได้ยังไง <laughs> ต้องถามทางจกนาเขาดูนะเขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินมันบ้านใกล้กันจะไม่ได้ยินยังไงทะเลาะกันเรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้โหทะเลาะกัน ชาวบ้านเขารู้หมดแหละ FC นี่คือปัญหาไงเนี่ยปัญหา แล้วสุดท้ายก็เป็นไงสุดท้ายก็ไม่ลงเอยกันนะ สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายจากกันไปนั่นแหละนั่นคือเหตุผลนะครับ แล้วคราวนี้พอถึงตาคุณบ้างคุณก็จะเจอแบบเดียวกับแบบนี้เลย คุณก็ไม่ได้สมหวังแน่ๆแอดกล้าพูดเลยเขาก็ไม่สมหวังเพราะว่าเขามีอุปสรรคแน่ๆ เพราะว่า บ้านใหญ่เขายังคาอยู่เลยเขายังไม่ได้มีปัญหาถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอะไรกันแล้วนะเขาก็ต้องเลิกจากทางนู้นถูกไหม มาเพื่อมาจะอยู่ทางนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ คุณพูดฝ่ายเดียวทั้งนั้นเลยเอาคุณพูดฝ่ายเดียว คุณเองพูดเองเองทุกอย่างเลยว่า ทุกอย่างราบรื่นเลยทุกอย่าง 100% เลย ราบรื่นทุกอย่างแต่คุณก็พูดคนเดียวจากนู้นเขาไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้แสดงอะไรเลย คุณสิริกุลสวัสดีครับผมไม่ได้แสดงความคิดเห็นหรือทำให้เรารู้เลยว่าทางนู้นเขาโอเค นี่มันลากมาแต่นี่เลย ก็ลองคิดดูสิ คนดีหรือไม่ดีล่ะ FC ก็คิดเอา ในระหว่างที่อยู่กับอดีต แล้วคุณก็ไปคุยกับคนอื่นเนี่ย FC คิดว่าเป็นยังไง ดีหรือไม่ดี <laughs> คุณยังถึงจะไม่มีอะไรกันนะแต่คุณไปคุยกับคนอื่นอย่างผิดสังเกต นะ อย่างพูดแบบกระหนุงกระหนิงคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยสเปเหระเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าคุยเรื่องการเรื่องงานไอ้นี่เข้าใจได้นะ ถ้าคุยกระหนุงกระหนิงกินข้าวหรือยังนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละวิธีการคุยแบบนี้ไม่ถูกต้อง นะถ้าคุยกับคนอื่นถ้าคุยเรื่องการเรื่องงานนี้ไม่มีปัญหาอันเนี้ย คือเรื่องจำเป็น ใช่ไหม แต่คุณไปคุยสเปเหระคุยได้ทั้งวันอ่ะ <laughs> คุยได้ทั้งวันอ่ะนะ ความรักเริ่มเบิกบานคือความรักใหม่ไง มันแทรกซ้อนเข้ามาเขาเรียกว่ารักซ้อน ซ่อนเงื่อน รักซ้อน เกิดความรัก เกิดขึ้นมาแต่ไม่ใช่เกิดกับอดีต เกิดกับคนอื่น เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนอื่นเขาจะมี โปรไฟล์ดีกว่า มีทุกอย่างที่ดีกว่า มาตรฐาน ความรู้นะครับ แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตดีทุกอย่าง โปรไฟล์ดีอ่ะ พูดง่ายๆโปรไฟล์ดีทุกอย่าง ทั้งนี้ไม่มีอะไรเลยเป็นชาวไร่ชาวนาแบบธรรมดาธรรมดามาก <laughs> เขาเลย เกิดนิมิตใหม่ขึ้นมานะครับ เกิดวาดภาพขึ้นมาว่า อนาคตข้างหน้าเขาน่าจะโอเคที่สุดแล้วก็เลยวางแผนนะครับ เคลียร์ทั้งนี้ออกไป เห็นไหม เคลียร์ออกไป โอ้โหเจ็บปวดมากนะ FC นะ แอดก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะ จากกันแบบนี้ พูดตาม